เทพมหานครในวันเดียวกันครับ
มาถึงรายงานพิเศษนะคะ พูดถึงว่าปีที่แล้วนั้นค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กจากไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยสูงมาก แต่ระดับ 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทางกองทัพไทยเองเป็นห่วงว่าสถานการณ์นี้อาจจะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จึงได้เร่งอบรมเยาวชนร่วมกันพิทักษ์ผืนป่า ติดตามจากรายงานของคุณมะลิแซ่ฉินกันค่ะ
ทหารจากกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองกำลังสอนวิธีการใช้เครื่องมือควบคุมไฟป่าให้กับชาวบ้านและเยาวชนมุ่งหวังลดไฟป่าทั้งที่เกิดขึ้นเองและจากน้ำมือมนุษย์ จากการรวบรวมข้อมูลพบว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมามีการเผาป่าเพื่อแผ้วถางที่ทำกินและปลูกพืชในพื้นที่แม่สลองไม่น้อยกว่าในอำเภอแม่สายโดยพบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM10 สูงแต่ระดับ 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกองบัญชาการกองทัพไทยจึงเร่งออกมาสร้างองค์ความรู้ให้กับชาวบ้านและเยาวชนให้ตระหนักถึงสถานการณ์ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมระยะยาว
เพื่อจะได้เป็นการป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าการป้องกัน นี่มันมีความสำคัญให้ทุกคนตระหนักจะได้รู้ช่องทางว่ายังไง แล้วก็ได้ทราบวิธีการดับ หากจำเป็นจะต้องดับไฟดับอย่างปลอดภัยเนี่ยครับนี่เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญของการอบรมครั้งนี้
ยิ่งปีนี้อากาศในดอยสูงแห้งจัดและมีลมแรงเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่สลองยอมรับว่ากังวลไม่น้อยเพราะช่วงนี้มีใบไม้แห้งและเศษวัชพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยวอยู่มากหากอีก3 เดือนข้างหน้าไม่มีฝนตกลงมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนเมื่อช่วงต้นปีนี้สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนืออาจวิกฤตไม่ต่างกัน
ยังไม่ทราบสถานการณ์ข้างหน้านะครับ เพราะว่ามันจะเกิดภัยแล้งเหมือนปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ เหมือนทุกปีก่อนๆนี้ หน้าเดือนมีนาเมษาฝนก็จะตกช่วยนะครับ ถ้าว่าฝนตกช่วยเหมือนปีก่อนๆผ่านมาก็คงจะไม่รุนแรงครับ
แนวทางการจัดการปัญหาไฟป่าที่ดีที่สุดนอกจากปลุกจิตสำนึกคนท้องถิ่นชาวบ้านแม่สลองบอกว่าอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดของผู้นำท้องถิ่นโดยเสนอให้ยึดพื้นที่ทำกินหรือสปก.ทันทีหากเจ้าของพื้นที่ปล่อยปละให้เกิดไฟป่าในพื้นที่ของตนเอง
ขอให้เราเอาจริงสักทีนะพี่บอกว่าไม่ยาก มาร่วมมือกันค่ะหนึ่งชุมชนพ่อหลวงประชุมกันเข้มแข็งถ้าคุณอยู่ที่หลวงแล้วไม่ดูแลป่า ยึดเลยค่ะยึดคืนถ้าคุณบอกว่าขอพื้นที่คืนเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแลควบคุมสถานการณ์ได้คุณเอาคืนไป ทุกคนจะดูแลอย่างเข้มแข็งเพราะทุกคนต้องการพื้นที่อยู่ฟรีมีความสุขความเจริญในประเทศไทยเนาะ
ได้แต่หวังการปลุกจิตสำนึกให้กับคนพื้นถิ่นรวมถึงเยาวชนให้รู้จักหวงแหนผืนป่าของกองบัญชาการกองทัพไทยจะช่วยให้สถานการณ์ไฟป่าภาคเหนือคลี่คลายคืนผืนป่าเขียวชอุ่มให้กลับมาสู่ผืนแผ่นดินไทยเหนือด้ามขวานทองอีกครั้ง
ส่วนมูลนิธิสวนหลวงร.9 นะครับก็เตรียมจัดประชุมวิชาการนานาชาติสวนพฤกษศาสตร์กับการอนุรักษ์ความหลากหลายของพืชในกลุ่มประเทศอาเซียนไทยจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเพื่อจะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ดร.วีรชัย ณ นครและคุณหญิงสุชาดาศรีเพ็ญรองประธานจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติได้ตรวจความพร้อมการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องสวนพฤกษศาสตร์